สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์บ้าน ยูทูป ครับคลิปนี้มาดึกครับสามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมคลิปทางช่องปอนด์บ้าน ยูทูป โดยเฉพาะท่านที่ชมคลิปเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ที่ทำที่ช่องของเราทำคลิปบอกว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ เงินจะเข้าบัตรเท่าไหร่บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้เท่าไหร่ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาด้วยความสงสัยว่า เอาไหนว่ารัฐบาลจะให้เงินเพิ่มพิเศษ เข้าไปในบัตรสองร้อยอีกหกเดือนเลย แต่พอดูคลิปหนึ่งมิถุนายนเงินเข้าบัตรเท่าไหร่ทำไมยังได้เท่าเดิมอยู่สองร้อย สามร้อยวงเงินรูดสินค้า ทำไมไม่ได้สี่ร้อย ห้าร้อยล่ะก็มีคนคอมเมนต์ถามเยอะเหมือนกันนะครับ เอาละครับคลิปนี้ตอบคำถามครับสามสิบพฤษภาคมสองห้าหกสี่ครับตอบนะครับ ที่ว่าจะมีการเพิ่มสองร้อยพิเศษเข้าบัตรคนจนนั้นนะครับ ก็ ไม่ได้เพิ่มเดือนมิถุนายนนะครับ คือเรื่องนี้ได้มีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไว้แล้วและครม.ได้มีการเห็นชอบ และทราบไปแล้วว่าให้มีโครงการนี้ นะครับ แต่โครงการนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่จะทำการเติมเงินเข้าบัตรไปทำรายละเอียดออกมา ทำรายละเอียด ด้านการ ทำมาตรการนี้ให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อนเสร็จแล้วก็ต้องเสนอ เสนอมาตามขั้นตอนอีกจนนำเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งเพื่ออนุมัติก่อนนะครับคราวนี้จะอนุมัตินะครับ ที่เข้าที่ประชุมครม.ที่ผ่านมาเป็นการเข้าว่าจะมีมาตรการ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติทราบและคณะรัฐมนตรีมีมติ เห็นชอบให้มีมาตรการ แต่ก่อนจะทำมาตรการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินตามขั้นตอนดำเนินรายละเอียด ทั้งหมดเกี่ยวกับการทำมาตรการและก็เสนอผ่าน ผ่านกระบวนการต่างๆมาตามขั้นตอนจนในที่สุดต้องเข้าที่ประชุม ต้องเสนอเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งคราวนี้จะเป็นการเสนอเพื่ออนุมัติและอนุมัติงบประมาณและอนุมัติดำเนินการ ต่อไปก็จึงจะมีการเติมเงินเข้าบัตรได้ ซึ่ง คาดการว่า จะเติมเงินเข้าบัตรได้เดือนแรกเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็ไม่แน่อาจจะช้ากว่าเดือนกรกฎาคมก็ได้เพราะหลักการในการ เพิ่มกำลังซื้อนี้ เขามีวัตถุประสงค์จะให้ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอย ผ่านบัตร สวัสดิการแห่งรัฐแต่ว่าการที่ประชาชนจะจับใช้จะจับจ่ายใช้สอยนั้นต้อง เป็นช่วงที่โควิดซาลงและคนออกมาจับจ่ายใช้สอยได้หลักการเป็นอย่างนี้หากโควิดยังไม่ซาก็อาจจะเติมเงินเข้าบัตรช้ากว่าเดือนกรกฎาคม ก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่โครงการนี้ก็จะต้องถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่ออนุมัติ อนุมัติงบประมาณอนุมัติดำเนินการหลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ออกมาแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมีการคาดว่า น่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หรือไม่ก็ไม่เกินวันที่แปด เพราะว่าน่าจะต้องเสนอ ภายในต้นเดือนมิถุนายน หลังจากนั้นจึงจะดำเนินการโครงการได้ทัน เพื่อที่จะเติมเงินเข้าในเดือนกรกฎาคมต่อไปนะครับ ก็รอฟังครับหนึ่งมิถุนายนจะเข้าที่ประชุมครม.ไหมเรื่องนี้หรือว่าจะเข้าวันที่แปดมิถุนายนก็ต้องรอฟังเพราะการประชุมครม.มีทุกวันอังคารอังคารแรกก็คือหนึ่งมิถุนายนหกสี่ถ้าไม่เข้าอังคารแรกก็เข้าอังคารที่สอง ไม่ช้ากว่านี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ